โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง
วัฏ
สุรักขันตานัง
ฐานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
มินา
สักการเรนะ
กาเร
สัพพะเทเว
พระเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
น้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
แม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านาง
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณแม่อุไรธงศิลวาที
คุณแม่อุไรทองศรีวาที
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณแม่อุไรธงศิลวาที
คุณแม่อุไรทองศรีวาที
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณแม่อุไรธงศิลธงศิลวาที
ของคุณแม่อุไรทองศรีวาที
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
นิรันดร์กาล
สาธุ